อ่ะโอเค เงินนะคะ การเงินในการรับเงินต่างๆ เปอร์เซ็นต์ที่จะโดนหักในเรื่องของภาษีเนี่ย มันจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นภาษีอเมริกานะคะ ของไทยอ่ะจะโดนหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะมีตัวเลขกำกับตอนที่เรายื่นภาษีของ YouTube แต่ฝั่ง Facebook อ่ะมันจะไม่มีตัวเลขกำกับให้ มันจะมีเขียนขึ้นให้แค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของอเมริกานะคะ คือเราไม่ได้จ่ายภาษีให้กับอเมริกา การกรอกภาษีตรงนั้นน่ะ มันคือระบุตรงนั้น ระบุว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของอเมริกา แต่กรณี แวต ภาษีของเราในการที่เราจะโดนหักเนี่ย เราคือโดนหักของอเมริกาคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลองดูรายได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกๆเดือนเนี่ยมันจะมี invoice คือใบเสร็จเนี่ยส่งมาจาก Facebook และใบเสร็จส่งมาจาก YouTube นะคะ ใบเสร็จการรับเงินต่างๆ เราเทียบเคียงดูว่า AdSense เราได้กี่เหรียญนะคะ วิธีการเทียบเงินแล้วโดนหักไปเท่าไหร่นะคะ AdSense เราได้กี่เหรียญสมมุติว่า YouTube และไอตัว Facebook เนี่ยเขาส่ง invoice มาทั้งหมดน่ะเดือนนี้เราได้เราได้เท่าไหร่เรารวมทั้งหมดก่อน เรารวมทั้งหมดก่อนนะคะ แล้ว คูณด้วยมูลค่าของเงิน ในวันนั้นๆที่เราได้รับ วันนั้นที่เราได้รับ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันเงินออก แล้วมูลค่าเงินดอลลาร์คือ สามสิบสี่ บาทนะคะ เราก็เอาเหรียญของเราคูณเหรียญของเราที่ทำได้ทั้งเดือนเนี่ยทั้งฝั่ง Facebook ก็ดี หรือ YouTube ก็ดีเนี่ย คูณด้วยมูลค่าของเงินดอลลาร์ในวันนั้นๆ แล้วดูว่ามันโดนหักส่วนต่างไปเท่าไหร่ นะคะ ตัวนั้นก็คือจะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ มันจะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะ ค่าธรรมเนียมในการโอนนะคะ นี่คือการดูในเรื่องของการเงิน เวลาที่เงินโอนเข้าแล้วมันโดนหักส่วนต่างเท่าไหร่นะคะ